สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์บัวงามค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐฐา กิจสถาน
ดิฉันนางสาววรรณภา ศรีวงศ์วรรณค่ะ
วันนี้นะคะจะมานำเสนอโครงงานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากผักบุ้งค่ะ คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ สาขาอาหารและโภชนาการค่ะ โดยอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์ณริศราอู่ไทยค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ผักบุ้งหรือผักทอดยอดนะคะ เป็นพืชผักสมุนไพรไทย ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบทั่วไปในเขตร้อน เป็นผักที่คนไทยนิยมนำมาปลูกและนำมาประกอบอาหาร เนื่องจากเป็นพืชที่โตเร็วและใช้ระยะเวลาในการปลูกไม่ถึงเดือนทำให้มีผลผลิตตลอดทั้งปีนะคะ ทั้งนี้ยังมีประโยชน์ให้สรรพคุณทางยาและแร่ธาตุจำเป็นต่อร่างกาย เช่น แคลเซียม วิตามินเอ คลอโรฟิลล์ เบต้าคลอโรฟิลล์ เป็นต้นค่ะ ผงโรยข้าวนะคะ หรือฟุริคาเกะ เป็นเครื่องปรุงรสแบบแห้งของประเทศญี่ปุ่น ใช้โรยบนข้าวสุก ฟุริคาเกะ ประกอบไปด้วยส่วนผสมของปลาแห้ง เมล็ดงา สาหร่ายสับ น้ำตาล เกลือ และโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ และยังสามารถเพิ่มรสชาติอื่นๆได้ เช่น มิโซะ ไข่ เป็นต้นค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำมีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากผักบุ้ง ที่สะดวกง่ายต่อการบริโภค และยังมีคุณค่าทางโภชนาที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย เป็นการเพิ่มทางเลือกอีกทางหนึ่ง และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ผักบุ้งเหลือใช้อีกช่องทางหนึ่งได้อีกด้วย วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาสูตรพื้นฐานของผงโรยข้าว 2. เพื่อศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการอบแห้งของผักบุ้ง 3. เพื่อศึกษาปริมาณของผักบุ้งอบแห้งที่เหมาะสมในผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากผักบุ้ง 4. เพื่อทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากผักบุ้งค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. ศึกษาสูตรพื้นฐาน จากคุณดวงรัตน์พรเทวบัญชา อ้างอิงจากมหาวิทยาลัยศิลปากร 2. ศึกษาระยะเวลาในการอบผักบุ้งที่เหมาะสม โดยจะนำผักบุ้งที่ได้มานะคะนำไปล้างน้ำเปล่า 1 รอบ รอบที่ 2 คือ น้ำผสมน้ำเกลือ โดยอัตราส่วนเกลือ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 4 ลิตรค่ะ 3. และล้างน้ำเปล่าอีก 1 รอบ และทำการแบ่งผักบุ้งเป็น 2 ส่วนนะคะ 1. เป็นผักบุ้งสดค่ะ ผักบุ้งสดให้นำไปตากที่อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 2 ชั่วโมงค่ะ ส่วนผักบุ้งที่ผ่านการลวกนะคะ จะ ลวกน้ำที่อุณหภูมิ 95 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 นาที และทำมันนอกน้ำเย็นทันที และนำไปผึ่งที่อุณหภูมิห้อง 2 ชั่วโมงค่ะ และจะนำไปอบด้วยตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส ระยะเวลาที่ต่างกันคือ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง และ 6 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนำมาดูว่าค่าความชื้นของผักตัวไหนดีที่สุด และสีของตัวไหนสวยที่สุดค่ะ จะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าว 3. ศึกษาอัตราส่วนของผักบุ้งอบแห้งที่เหมาะสมในผงโรยข้าวนะคะ โดยจะศึกษาจำนวน4ระดับค่ะ 1. ระดับ 0 คือระดับสูตรควบคุมค่ะ 2. ระดับร้อยละ 15 ร้อยละ 20 ร้อยละ 25 ค่ะ 4. นำไปทดสอบทางประสาทสัมผัสนะคะ เพื่อที่จะหาว่าผงโรยข้าวร้อยละเท่าไหร่ อร่อยที่สุด ดีที่สุด สีสวยที่สุดค่ะ โดยวัดด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รส แล้วก็ความชอบโดยรวมค่ะ และนำเอาไปตรวจสอบสี วัดค่าสี วัดค่าปริมาณความชื้น วัดค่าปริมาณน้ำอิสระค่ะ ประโยชน์นะคะ 1. ได้เรียนรู้กระบวนการการผลิตผงโรยข้าว 2. ทำให้วัตถุดิบที่เหลือใช้นำมากลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สร้างสรรค์ 3. เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอมรับจากผู้รับประทานผงโรยข้าวค่ะ
ต่อไปนะคะ ผลวิจัยค่ะ สูตรผงโรยข้าวพื้นฐานที่เหมาะสม คือผักอบแห้งร้อยละ17 งาขาวร้อยละ20 งาดำร้อยละ20 สาหร่ายร้อยละ3 น้ำตาลทรายร้อยละ6 เกลือร้อยละ2 ซอสปรุงรสร้อยละ16 น้ำดื่มร้อยละ16 การศึกษาการอบแห้งผักบุ้งแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือ 1. การลวกที่อุณหภูมิ 95 องศา เป็นเวลา 1 นาทีค่ะ และผักบุ้งสด ด้วยวิธีการอบลมร้อนที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสค่ะ เป็นระยะเวลา 3 ระดับ คือ 2 4 และ 6 ชั่วโมงค่ะ พบว่าผักบุ้งอบแห้งชนิดที่ 2 นะคะ ก็คือเป็นวิธีการลวกนะคะ มีลักษณะที่แตกต่าง แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะ โดยสีของผักบุ้งสดเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนผักบุ้งที่ลวกจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ดังนั้นจึงเป็นผักบุ้งที่ลวกนะคะ ที่จะนำมาศึกษา ในการอบแห้งที่เหมาะสมของการทำผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวค่ะ จากผักบุ้งเป็น4ระดับค่ะ คือศูนย์ควบศูนย์นะคะ คือศูนย์ควบคุมค่ะ 15 20 และ 25 นะคะ เป็นร้อยละ 15 20 และ 25 ค่ะ นำมาศึกษาคุณภาพทางกายภาพและเคมี โดยการวัดค่าสี ความชื้นและปริมาณน้ำอิสระค่ะ และนำมาประเมินคุณค่า ประเมิน คุณภาพทางประสาทสัมผัสนะคะ ด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวมค่ะ
สรุปผลนะคะ จากการทดลองพบว่าผงโรยข้าวร้อยละ 15 ผู้บริโภคให้การยอมรับมากที่สุด เนื่องจากมีรสชาติที่กลมกล่อม สีสันที่เหมาะสม และมีกลิ่นหอมจากงาและผักอบแห้งนะคะ จึงเป็นสูตรที่ได้รับการพัฒนาที่ดีที่สุดของ ผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากผักบุ้งค่ะ ขอจบการ
ขอจบการนำเสนอโครงงานวิจัยเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ